โซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่สำหรับบ้านพักอาศัยคุ้มค่าหรือไม่ในปี 2025 ในปีนี้นะครับถ้าติดตอนนี้ นะครับคือในยุคที่ค่าไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปัญหาไฟดับก็ยังเกิดขึ้นบ่อยในหลายสถานที่เจ้าของบ้านจำนวนมากเริ่มมองหาทางออกที่มั่นคงกว่าเดิม โซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่จึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยม เพราะไม่ใช่เพียงแค่ช่วย ลดค่าไฟฟ้าทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ยังทำให้บ้านสามารถใช้ไฟได้แม้กระทั่งไฟฟ้าดับ ก็ยังมีไฟฟ้าใช้อยู่นั่นเองนะครับคำถามคือว่าโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่เนี่ยคุ้มไหมในปี 2025 จะมอง เจาะลึกไปพร้อมกัน นะครับโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่คืออะไรก็คือมันคือระบบที่ถูกออกแบบ มาหรือที่ถูกเรียกว่า Hybrid Solar System ที่ประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์ ที่ทำหน้าที่ผลิตไฟจากแผงโซลาร์ แสงอาทิตย์ แล้วแปลงไปเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวไฮบริดที่ทำหน้าที่เป็นตัวจัดการ พลังงานทั้งจากโซลาร์แบตเตอรี่ และก็ไฟฟ้าจากการไฟฟ้า แต่ก็ยังมีแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมที่กักเก็บพลังงานส่วนเกินไว้ใช้ตอนกลางคืนช่วงเวลาไฟดับ หลักการทำงานของมันก็คือกลางวันเนี่ยก็ใช้ไฟจาก โซลาร์เซลล์เป็นหลัก ส่วนเกินก็เก็บลงแบตเตอรี่ กลางคืนก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่แทนการซื้อไฟจากการไฟฟ้า ไฟดับก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้ได้ทันที ข้อดีของโซลาร์เซลล์แบบ มีแบตเตอรี่ติดตั้งพร้อมแบตเตอรี่ก็คือหนึ่งก็ มันสามารถลดค่าไฟฟ้าได้จริงได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และก็ไม่ใช่แค่ลดค่าไฟฟ้ากลางวัน แต่ยัง ใช้ไฟจากแบตเตอรี่กลางคืนได้อีกด้วย สามารถดึงไฟมาใช้ดึงจากการบริหารจัดสรรพลังงานได้ สามารถใช้ไฟได้แม้ไฟดับสำคัญมากๆสำหรับบ้านที่มีตู้แช่อุปกรณ์ที่สำคัญ หรือ ทำงานที่บ้าน หรือที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ หรือว่าจะเป็นการประชุมอะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มความมั่นใจด้านพลังงานได้เป็น Energy Independent เป็น ตัวผลิตไฟอิสระไม่พึ่งพาการไฟฟ้าได้ 100%ถ้าแบตเตอรี่เพียงพอนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ เทรนด์ที่เป็น EV Charger หรือว่า Smart Home ใช้ชาร์จรถ EV ตอนกลางคืนได้ประหยัดยิ่งขึ้น เหมาะกับใครบ้างก็คือตอนนี้เหมาะกับสำหรับบ้านที่ค่าไฟฟ้าสูง 5,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือนหรือมากกว่านะครับ แล้วก็บ้านที่มี รถไฟฟ้า EV ที่ต้องการการชาร์จ ทั้งกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ครับบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าดับบ่อย คนที่วางแผนลงทุนระยะยาว 5-7 ปีคืนทุน หลังจากนั้นก็จะใช้ไฟฟรี นะครับมันก็จะเป็นการ save หรือลดค่าใช้จ่ายเราไปอย่างมาก คุ้มไหมในปี 2025 ก็คือสิ่งที่น่าจับตามองก็คือราคาลดลงแบตเตอรี่ลิเธียมถูกลงกว่าเมื่อก่อนมากนะครับ3-5 ปีเมื่อก่อนเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นที่กันจับต้อง ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อายุการใช้งาน Expected Lifetime 10-15 ปีหนึ่งรอบการลงทุนเท่ากับใช้งานยาว จะบอกว่าเกิน ทศวรรษก็ได้ แล้วก็การคืนทุนเร็ว 4-6 ปี 7 ปีขึ้นอยู่กับแบรนด์นะครับ ก็คืนทุนแล้วขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ไฟด้วย แล้วก็กำไรระยะยาว หลังจากคืนทุนก็ใช้ไฟฟรี ได้จากแผงโซลาร์เซลล์อยู่ 10-20 ปี ก็ตัวอย่างจริงถ้ายกตัวอย่างกันว่าบ้านพักอาศัยค่าไฟเฉลี่ย 7,000 บาทต่อเดือนก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไฮบริด 10 กิโลวัตต์ บวกแบตเตอรี่ 15 กิโลวัตต์อาวผลลัพธ์ก็คือค่าไฟลดลง เหลือไม่ถึง 2,000 บาทต่อเดือน พันกว่าบาท หรือถ้าเกิดว่าใช้ดีตามพฤติกรรมก็อาจจะพันนิดนะครับประหยัดได้ 60-70% การคืนทุนก็อยู่ประมาณ 6 ปี และหลังจากนั้นคือใช้ไฟฟรีไปอยู่ 20 ปีกับแผงโซลาร์เซลล์ยังใช้ได้อยู่สรุปก็คือโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่ในปี 2025 ก็ถ้าคนที่ใช้แล้วก็คือคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับบ้านที่ใช้ไฟกลางคืนเยอะมีรถ EV หรือไม่อยากเสี่ยงกับปัญหาไฟดับ การลงทุนครั้งเดียวไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าไฟแต่ยังทำให้บ้านมีพลังงานสำรองมั่นคงและเป็นอิสระสำหรับพลังงานด้วยหากสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่ก็ติดต่อกับทีมงาน Sunnergy พร้อมให้คำปรึกษาฟรีออกแบบขนาดที่เหมาะสมให้กับบ้านของท่านนะครับ แล้วก็เราออกแบบไปด้วยกันนะครับเลือกขนาดที่เหมาะสมไปด้วยกัน ออกแบบและติดตั้งครบวงจร เริ่มตั้งแต่การดีไซน์ การออกแบบการติดตั้ง แล้วก็ service แล้วก็เรื่องของบริการหลังการขายก็เป็น design installation service แล้วก็ warranty นะครับ ก็ add มาได้ที่ Line @Sunnergy ครับ